สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยเรื่องรั้วบ้านแบบไหนที่ปลอดภัยที่สุด เคยไหม เดินผ่านบ้านแล้วรู้สึกว่ารั้วบ้านหลังนั้นมันดูแข็งแรง ปลอดภัยสุดๆ แต่จริงๆ แล้วมันมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นภายนอก พี่ๆ บ้านนี้รั้วสูงจัง น่าจะกันขโมยได้ดีเลยนะ น้องชายผมทักขึ้นมา ผมเลยตอบไปว่า ก็อาจจะใช่นะ แต่มันก็แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแหละ รั้วที่สูงเกินไปอาจจะบดบังทัศนวิสัยทำให้เรามองไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นข้างนอกบ้าน รั้วโปร่งๆ อย่างรั้วเหล็กดัด หรือรั้วต้นไม้เตี้ยๆ อาจจะดูไม่แข็งแรง แต่กลับทำให้มองเห็นรอบบ้านได้ชัดเจน ที่สำคัญที่สุดคือ ระบบรักษาความปลอดภัยอื่นๆ ควบคู่ไปด้วย เช่น กล้องวงจรปิด ไฟส่องสว่าง หรือแม้แต่สุนัขเฝ้าบ้าน สรุปง่ายๆเลยนะครับ รั้วที่ปลอดภัยที่สุดไม่จำเป็นต้องสูงที่สุด หรือแข็งแรงที่สุด แต่ต้องเป็นรั้วที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม และมีการเสริมด้วยระบบรักษาความปลอดภัยอื่นๆ ที่จะช่วยเพิ่มความอุ่นใจให้กับเราและครอบครัวครับ